วันผมอยู่กันทั้งวันก็มีคุณเอกชัยหงส์กังวานมีผมมีน้องอ้อมี น้องแอน ไปเพราะว่ามาทำธุระกันในสภามาติดต่องานกันในสภาเสร็จสิ้นก็ นะครับก็อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมก็ค่อนข้างที่จะเมื่อวานนะครับ พูดกันง่ายๆมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเพราะว่าการ เผชิญของการเผชิญหน้าของกลุ่มสองกลุ่มไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ววันนี้ท่านอย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลรู้ทั้งรู้ว่ากลุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยมันไม่ได้มาเพื่อที่จะนะครับ ปกป้องสถาบันมันเป็นกลุ่มจัดตั้งเป็นม็อบจัดตั้งขึ้นมานะครับแทนที่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะมีมาตรการใดมาตรการหนึ่งจัดการกับกลุ่มนี้ที่มาสร้างความไม่สงบอาจจะทำให้เกิดการเข่นฆ่าการทำร้ายร่างกายมาเอ่อซึ่งกันและกันเนี่ยคือประยุทธ์ไม่ได้มีมาตรการในการปกป้องนี้เลยปล่อยให้สองกลุ่มเนี่ยนะเผชิญหน้ากันแบบเอาสิใครดีก็ใครอยู่อย่างเงี้ยแล้วสังเกตดูนะครับฝั่งเสื้อเหลืองถือ ผมไม่ได้บอกว่าฝั่งเสื้อเหลืองรัก สถาบันนะ ถ้ารักสถาบันพวกนี้มันจะไม่ทำให้สถาบันเสื่อมเสีย สถาบันเสื่อมเสียมากๆถ้ามันอ้างรักสถาบันนะเมื่อวานนะก้อนหินลูกอย่างเงี้ยคือเขวี้ยงหัวคนไปนี่มีแต่ตายอะครับ มีแต่ตาย มีการนั่งส่องปืนด้วยเอ้ามีปลอกกระสุนชัดเจนอย่างเงี้ย แต่วันนี้ทำไมประยุทธ์จันทร์โอชาละหลวม แล้วบอกกับคนทั่วโลกบอกประนีประนอม แต่ตัวเองเห็นอยู่ว่าฝั่งหนึ่งจะมาฆ่าฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งนะฝั่งเสื้อเหลืองที่อ้างว่ารักสถาบันจะมาทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งทำไมคุณไม่มีมาตรการในการจัดการไม่มีเลยครับ ตำรวจไม่มีสักนายหนึ่งทั้งที่เมื่อวานเนี่ยเกือบ สองพัน กว่านายนะตำรวจอยู่ตรงสะพานนะคุณรู้ป่ะเต็มถนนไปหมดอ่ะ แต่วันนี้ นะคำถามหลายคำถามว่าอ้าวแล้วทำไม อยู่จุดกึ่งกลางที่เขาปะทะกันเนี่ยทำไมตำรวจไม่ไม่ไปห้ามปรามหรือไม่มีตำรวจแม้แต่สักนายเดียวอยู่ตรงนั้นปล่อยให้เขานะ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเขวี้ยงก้อนหินเขวี้ยงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้าหากันหัวร้างข้างแตกกันยิงกันอ๋อ เป็นแผลกันคุณเห็นภาพข่าวไหมฮะเมื่อวานชัดเจนไหมฮะแล้วอันนี้ล่ะครับ ปะทะกันเนี่ยนี่ยังไม่รุนแรงนะครับแต่เท่าที่รู้มา กลุ่มเสื้อเหลืองที่ทำการจัดตั้งมาเนี่ย ประชาชนก็ก็ตีแผ่อย่างชัดเจนว่าเป็นกลุ่มที่มาจากชลบุรีเป็นของเฮียเพ้ง นะ ที่เป็นอะไรอะรัฐมนตรีอะไรอะรัฐมนตรีแรงงาน นะ ก็เกณฑ์คน ชลบุรีพรรคพวกตัวเองมาใส่เสื้อเหลืองแล้วมาทำการปะทะ ข่าวมันออกมาอย่างชัดเจนนะหน้าตาก็คุ้นๆกันทั้งนั้นแล้ววันนี้เนี่ย ประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเฮียเพ้งนั่นก็พวกตัวเอง เป็นประธานวิปใช่ไหมฝ่ายรัฐบาลประธานวิปอะไรนะ พรรคพลังประชารัฐ ปฏิเสธไม่ได้ก็ลูกน้องตัวเองลูกน้องประยุทธ์จันทร์โอชา นะเสี่ยเพ้งเนี่ย ชลบุรีเนี่ย แล้วก็สืบสาวราวเรื่องก็นั่นคนของเสี่ยเพ้ง อยู่ชลบุรี แล้วนี่แหละครับมาตรการต่างๆในการจะป้องปรามไม่ให้เกิดความรุนแรงบอกประนีประนอมมันคืออะไรนั่นคือพวกตัวเองทั้งนั้น หรือถ้าเราพูดกันง่ายๆคือพวกประยุทธ์อะเมื่อวานอะเสื้อเหลืองอะผมไม่ได้มองว่าพวกเฮียเพ้งเฮียอะไรแต่นั่นคือพวกประยุทธ์เพราะเฮียเพ้งก็คือพวกประยุทธ์ก็คือคนของพลังประชารัฐเป็นสสประชารัฐแล้วคุณปฏิเสธได้ไงว่าไม่ใช่พวกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้เนี่ยคุณบอกได้เหรอว่าเนี่ย เสี่ยเพ้งเฮียเพ้งเฮียเพ้งเนี่ย ไม่ใช่คนของพลังประชารัฐ อ้าวถ้ามันเป็นคนของพลังประชารัฐแล้วมันเป็นคนของประยุทธ์ไหมก็ใช่แล้วมันเป็นอะไรเป็นรัฐมนตรีแรงงานเป็นลูกน้องประยุทธ์ไหมก็ใช่แล้วไอ้ลูกน้องของเฮียเพ้งคือลูกน้องของประยุทธ์ไหมก็ใช่แล้วใส่เสื้อเหลืองไปสร้างสถานการณ์ความรุนแรงเมื่อวานใช่ไหมก็ใช่แล้วสุดท้ายมันคืออะไรล่ะครับประนีประนอมเหรอครับเนี่ย คุณเอาทุกทาง เมื่อวานคุณสร้างกลุ่มเสื้อเหลืองผมบอกว่านี่คือการกระทำของประยุทธ์จันทร์โอชาเลย ไม่พอ คุณยังมีออเดอร์ให้ตำรวจประมาณ สองพัน กว่านายเนี่ย รีบจบเกมซะ รีบจบงาน ในส่วนตรงนั้นซะ ในกลุ่มผู้ชุมนุมสองฝากฝั่งที่เขามากัน ค่อนข้างเยอะเนี่ยให้รีบจัดการซะฉีดน้ำเติมน้ำ ทำอะไรก็ได้ให้เสร็จ เพราะว่าหลังจากนั้นสสก็จะได้สบายประชุมเสร็จแล้วจะได้สบายใจจะได้กลับบ้านได้นี่แหละครับความเห็นแก่ตัวแล้วสักตัวหนึ่งผมบอกได้เลยนะครับเมื่อวานนะครับมีแต่สสพรรคก้าวไกลมั้งถ้าที่ผมเห็นที่ออกมาพร้อมผมสสพรรคอื่นผมคงไม่ต้องเอ่ยปากไม่ต้องเอ่ยนามไม่ออกมาสักตัวหนึ่งนะครับสสพรรคอื่นไม่ออกมาสักตัวนะครับ แล้วนั่งอยู่ข้างใน นั่งอยู่ในวอลลุ่มตัวเองนั่งอยู่ในสภา รู้ทั้งรู้ นะครับว่าภายนอกเนี่ยเขาต่อสู้กันเขามีการกระทบกระทั่งกันประชาชนบาดเจ็บประชาชนอยู่นอกรั้วพวกคุณนั่งประชุมสภากันอย่างสบายเฉิบ แล้วมีสสบางตัวนะครับผมพูดเลยด้วยความ ตอนแรกผมก็ศรัทธา บอกเลย ออกมาประมาณทุ่มสองทุ่มบางตัวนะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าพรรคไหนนะ ออกมาจะเอาหน้า มาเกาะตรงหน้ารั้วสภาเป็นไงมั่งอะไรมั่ง ไอ้พูดถามว่าเป็นไงมั่งอะไรมั่งอ่ะชื่นใจฮะไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคผมก็รู้จักแต่เขาคงไม่รู้จักผมผมมันคนตัวเล็กคนไม่มีชื่อเสียง ก็ไม่รู้จักผมหรอก ผมบอกหวัดดีพี่ ถามถามพี่เอกเป็นไงมั่ง อะไรอย่างเงี้ยถามแค่คำสองคำแล้วก็ต่อมาด้วยว่าไงว่าผมผมออกไปไม่ได้เขาไม่ให้ผมออกไปข้างนอก พ่อมึงตายเหรอ ฮะสสคนเนี้ยเป็นสสเก่าแก่ด้วยเป็นสส มานานแล้วด้วย ผมไม่ต้องบอกว่าพรรคไหนนะไอ้พรรคที่โผล่โผล่โผล่อะ โคตร คือผมหันหลังกลับเลยผมบอกคือผมคิดในใจผมไม่เสวนากับไอ้สสตัวเนี้ยสสพันเนี้ยสสที่แบบว่าเอ้ยเขาแม่ผมออกมึงอะออกได้แต่มึงไม่ออก มึงไม่คิดจะออกมึงก็รู้ว่าประชาชนอยู่ข้างนอกคุณก็รู้ว่าประชาชนอยู่ข้างนอก คุณทำไมไม่ออกเหมือนกับพรรคไอ้เนี่ยพรรคก้าวไกลดูเนี่ยเขาก็ออกไปเขาก็รับผิดชอบตัวเองได้อันนี้ถือว่าเป็นสปิริต ออกกันไปพร้อมกัน แต่ไอ้สสตัวนี้นะมันจะแย่งซีนอยู่ตลอดคุณไปดูในในการชุมนุมไปประกันตัวน้องเคยไปประกันตัวน้องมงน้องไม้อะไรด้วยสสตัวนี้คบไม่ได้ เขาไม่ให้ผมออกสู้ๆนะอะไรประมาณเนี้ย นะผมขอพูดหยาบๆพ่อมึงตายเหรอถ้ามึงอยู่เงียบๆมึงจะดูดีกว่าไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอกครับคุณไม่ต้องออกนะใจป๊อตก็ไม่ต้องออก นะแล้วข้างนอกนั้นใครประชาชนทั้งนั้นประชาชนที่เขาสนับสนุนคุณทั้งนั้น ประชาชนฝั่งประชาธิปไตยทั้งนั้น ถ้าพวกคุณนะคิดว่าเป็นสส เป็นประธานวิป นะแล้วเป็นสสฝั่ง ผู้ทรงเกียรติเนี่ยแล้วต้องรักษาภาพตัวเองมากๆเนี่ย นะจะทำให้ลุกตัวเองแย่ไม่เหมาะสมกับการเป็นสส ไม่เหมาะสมกับการเป็นหัวหน้าพรรคลาออกไปเถอะ ถ้าถ้าการรักษาภาพคุณสำคัญกว่าไปดูแลประชาชนที่เขาอยู่ข้างนอกอ่ะ คุณลาออกไปเลยผมโคตรเกลียดเลยคนพันนี้นะครับสร้างภาพโอ้ดูดีมากๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าคุณจะเป็นสสพันนี้นะวันนี้ผมมาอัดอัดสสนะเอาจริงๆถ้าคุณจะเป็นสสพันนี้คุณลาออกไปเลยและอย่าเสแสร้งอย่าตีสองหน้าอย่าปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลอย่าไม้หลักปักขี้เลนจุดยืนไม่ชัดนะคุณลาออกเลยใครจะเกลียดผมเกลียดเลยครับแต่ผมแค้นเมื่อวานผมกะว่าผมจะไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ผมกลับกว่าจะได้ออกจากสภามาเกือบเที่ยงคืนแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มายืนหน้ารั้วและเกาะลูกกรงตรงหน้าสภาแล้วบอกว่าสู้ๆนะผมออกไม่ได้ผมได้ยินคำนี้ผมหมดศรัทธาแต่ไอ้ตัวนี้เลย ไอ้สสตัวเนี้ย นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคพรรคหนึ่งอะนะ ผมบอกแล้วเขาไม่รู้จักผมหรอกผมเป็นคนตัวเล็กนะแต่ผมมีสิทธิ์ไม่ศรัทธาคุณอะนะ ผมมีสิทธิ์ไม่ศรัทธาคุณอะ และผมจะไม่ศรัทธาคุณเลยนะในคำพูดคุณอะเพราะมันเห็นถึงจิตใจพวกคุณอะมันแคบขนาดไหนพวกคุณนั่งประชุมกันอย่างสบายไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยประชาชนเขาโดนยิงกันคุณเห็นไหมโดนแก๊สน้ำตากันคุณเห็นไหม นั่นเขาคือเดิมทีเขาศรัทธาคุณเขาเลื่อมใสคุณนะ เขาเชียร์คุณนะ ก็เหมือนผมแต่วันนี้กูหมดผมหมดนะผมหมดโทษทีพูดหยาบนะครับผมหมด แล้วคบไม่ได้ครับผมพูดเท่านี้แล้วเมื่อวานเป็นการสั่งออเดอร์จากประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าสสทุกเกือบทุกคนนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ไม่ออกมาเลย ไม่ออกมาดูเลยไม่เออแทนที่ข้างนอกเขาจะระอุเขามีการกระทบกระทั่งกันมีการยิงกันอย่างเงี้ย ประชาชนคุณเห็นไหมบาดเจ็บไปเท่าไหร่คุณเห็นไหมแล้วการใช้กำลังเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับการใช้ปืน รถฉีดน้ำเนี่ย นะครับเป็นไปอย่างต่อเนื่องเว้นวรรคสองนาทีฉีดเว้นวรรคสองนาทีฉีดเติมน้ำเว้นวรรคสองนาทีฉีดอีกคันหนึ่งน้ำหมดถอยเข้ามาถอยเข้ามาเติมน้ำยาเคมีเห็นชัดเจนนะครับผมส่องตลอดเติมน้ำยาเคมีเติมน้ำเติมน้ำเต็มเติมน้ำยาเคมีเสร็จปุ๊บไปประจำที่คันที่หมดก็ถอยเข้ามาอีกโอ้ทำงานกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเมื่อวาน แล้วการฉีดน้ำเป็นไปอย่างต่อเนื่องเพราะมีธงมาว่าให้จบภายใน สี่ห้า โมงเย็นหกโมงเย็นต้องจบ สุดท้ายไม่จบครับเมื่อวานฮะ มันสู้แรงของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้ ซึ่งผมอะ สังเกตการอยู่ตลอดตรงนั้น โดนทั้งไอ้ ไอ้ระเบิดแก๊สที่น้องๆเขวี้ยงเข้ามาเพราะว่าเขวี้ยงเข้ามาในกลุ่มของตำรวจซึ่งผมก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ล่าถอยกันนะน้ำมูกน้ำตาไหลคอแห้งผากกันก็เมื่อวานก็อุตลุดกันพอสมควรแล้วเกือบเหยียบกันตายตอนที่ทลายกำแพงตำรวจเข้ามาได้ โอ้โหน้องๆเขาตูกันเข้ามาเลยเพราะว่าโอ้แต่ละคนก็โดนไม่น้อยครับโดนทั้งแก๊สน้ำตาโดนทั้งน้ำที่เป็นสีสีม่วงอะนะครับแล้วก็น้ำที่ผสมสารเคมีมาเต็มเต็มโดนเต็มเต็มจริงๆครับใครไม่อยู่ในสถานการณ์เนี่ยไม่รู้จริงๆเมื่อวานแบบ วิดเหยียบกันตายนะเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นการที่จะนะตำรวจได้รับออเดอร์มาเพื่อที่จะให้ปิดงานได้เนี่ย มันล้มเหลวไงเมื่อวานนะมันล้มเหลวมันปิดงานไม่ได้ ทั้งที่มีการนะการนวดนะ การใช้รถแรงแรงดันน้ำเนี่ยนะฉีดไปตั้งแต่ตอน ตอนตอนเอ่อตอนกลางวันเลยนะเริ่มปฏิบัติการเร็วเลยบ่ายโมงบ่ายสองก็เริ่มเลย ยังเอาไม่อยู่ สุดท้ายห้าหกโมงทุ่มหนึ่งก็ยังจบไม่ได้ ต่อสู้กันประมาณ สามสี่ ชั่วโมงกว่าจะหลุดมาได้ท่านคิดว่าไงอะ แต่ละคนโดนกันน้ำมูกน้ำตาไหล ถูกไหมใครไม่มีอุปกรณ์ป้องกันก็โดนกันไปตามๆกันก็อย่างที่เห็นสื่อก็โดนโดนกันหมดทุกคน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำให้เกิดความรุนแรงเกิดการปะทะเกิดการใช้รถฉีดน้ำถึงเจ็ด หก เจ็ดคันเนี่ยข้างละสามคันเนี่ยวิ่งสลับไปมาสลับไปมาเนี่ยนะครับเพื่อปราบปรามกลุ่มฝูงชนเนี่ย ทำกันเป็นกระบวนการ และใช้กระบวนการการฉีดน้ำเนี่ย ไม่เกินสามนาทีเติมน้ำฉีดทีเติมน้ำฉีดทีตลอดระยะเวลา สามสี่ ชั่วโมงเพื่อที่ตอบสนองคำสั่งของ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองตอบสนองตัณหาของประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าปราบให้ได้อะ คุณคิดว่าไงวันนี้มันปราบให้ได้อะแต่มันปราบไม่ได้อะคุณแค้นไหมถ้าคุณอยู่ข้างในแล้วคุณทำอะไรไม่ได้คุณช่วยใครไม่ได้แบบผมอะ แค้นไหม ช่วยช่วยน้องเขาไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้อะ เมื่อวานอะนะครับ จนเนี่ยนะครับบุกนะ ทลาย กำแพงกั้นเข้ามาได้เราก็มีความรู้สึกว่าเออ คนที่ได้รับ บาดเจ็บหรือว่าน้องๆที่อาจจะได้รับ ในส่วนตรงอันตรายตรงนี้อาจจะน้อยลงเพราะว่าทลายกำแพงเข้ามาได้แล้วคงไม่น่ามีอะไร เพราะว่าไอ้คนที่สร้างสถานการณ์โดยไอ้ฝั่ง คนของรัฐบาลผมต้องใช้คำว่าคนของรัฐบาลที่ใส่เสื้อเหลืองนะ เพราะประยุทธ์ไม่เอออไม่คัดค้านอะไรนั่นคือพวกของประยุทธ์ประยุทธ์เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้ประยุทธ์ไม่มีมาตรการในการป้องปรามอะไรทั้งนั้นของกลุ่มเสื้อเหลืองซึ่งผมโยงใยไปแล้วนะครับเสื้อเหลืองเป็นคนของเฮียเพ้งเฮียเพ้งก็เป็นสสประชารัฐเป็นรัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีแรงงานเป็นลูกน้องของประยุทธ์ประยุทธ์ก็ต้องมีส่วนรู้เห็นด้วยมันเลยไม่ปราบปรามอะไรเลยคุณดูสิครับ คุณจะไม่เจ็บแค้นได้ไงอ่ะ แทนที่คุณจะปัดพ้นตัวคุณว่าเนี่ยไม่ใช่พวกคุณคุณก็ไปสอบสวนตั้งเอาตำรวจไปดูซิไปตรวจสอบที่กลุ่มนี้มาโดยชอบธรรมไหมอะไรไหมคุณก็เห็นอยู่ปล่อยให้เขานะ มีปัญหามีปากเสียงทะเลาะกัน เขวี้ยงก้อนหินกันใส่กันอย่างเงี้ยทำร้ายกันอย่างเงี้ยคุณให้เขาทำร้ายกันน่ะ แล้วเด็กๆทั้งนั้นน่ะ คุณดูดิมีแค่ลวดหนามกั้นน่ะ แล้วตำรวจเป็นพันๆนายไปอยู่ไหนหมดอ่ะ คุณก็รู้ว่าสองฝั่งเนี้ย เสื้อเหลืองเนี่ยที่อ้างว่ารักสถาบันเขาจะฆ่ากันอยู่แล้วอ่ะ แต่กลับกลายไม่มีตำรวจเลยอ่ะตำรวจไปอยู่นู่นเป็นพันนายอ่ะห่างกันไม่ถึงห้าร้อยเมตรอ่ะคุณว่าไงอ่ะ คุณจะไม่ให้ผมพูดว่าเหตุการณ์นี้ประยุทธ์เป็นคนทำประยุทธ์เห็นด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วนะ ถูกไหม เพราะลูกน้องใครก็สืบสาวกันไปก็สืบสาวกันมามันก็ถึงตัวประยุทธ์อยู่ดี แล้วประกอบกับประยุทธ์ไม่ได้มีมาตรการอะไรในการที่จะไปจัดการเลยก็แสดงว่าคุณเห็นด้วย แสดงว่าเป็นคนของคุณแสดงว่ามาจากคุณ แล้วออเดอร์ที่คุณนะสั่งไปในนายตำรวจประมาณเกือบ สองพัน นายบอกว่าให้จบเกม คุณก็พยายามให้เขาจบเกมทั้งที่ผมถามตำรวจที่อยู่ข้างในคุณรู้ไหมตำรวจทุกเกือบทุกนายน้องๆเนี่ยที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดนเขาไม่ได้มีความอยากจะทำเลย ถ้าบอกให้เขาถอยเขาก็จะถอยทันที แล้วพูดกันอย่างนี้จริงๆแล้วเขาไม่มี คือเขาไม่อยากจะต้านน่ะคุณนึกว่าออกไหมเขาไปยืนตรงนั้นตามหน้าที่จริงๆเพราะนายสั่ง คำนี้นะมันใช้ได้จริงๆแต่นายสั่งนายคือใครผบชนก็ยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อวาน ไม่ไกลจากที่ผมยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับออเดอร์มันมันมาตามคำสั่งของผู้มีอำนาจแล้วผู้มีอำนาจคือผู้ที่สุขสบายเสวยสุขประชุมอยู่ในสภาคือใครก็รัฐบาลทั้งนั้นแล้วคุณดูสวแต่ละตัวพูดน่าเกลียดขนาดไหนรีบจัดการกับกลุ่มฝูงชนที่มาประท้วงหน้าสภาให้เร็วที่สุด คุณดูสิครับ มันพูดกันอย่างนี้ แล้ววันนี้มันจะเหลืออะไรนี่เหลือการประนีประนอม ก็บอกก็หลอกประชาชนทั้งโลกอ่ะบอกประนีประนอมแล้ววันนี้ประนีประนอมหรือเปล่า วันนี้ประนีประนอมไหม ไอ้คนของเขาอะไม่เท่าไหร่หรอกไอ้คนของเราที่ไร้ไม้หลักปักขี้เลนนี่แหละครับพวกสสพวกนี้ไม่ออกมาดูดำดูดีประชาชนเลย ไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีว่าเออเฮ้ยไม่ได้นะหยุดนะอย่านะอย่าทำร้ายประชาชนนะอย่าฉีดน้ำนะฉีดน้ำหยุดก่อนได้ไหมคำสั่งเนี้ยใครสั่งถ้าใครสั่งเดี๋ยวพวกสสฝั่งรัฐบาลไอ้ฝั่งฝ่ายค้านสามารถไปคุยได้ถูกไหมออเดอร์ใครใครสั่งมาอ่าถ้ามีคนสั่งคุณมาว่าให้ฉีดน้ำเดี๋ยวผมจะไปคุยมีไหมเมื่อวาน ถ้าคุณเป็นตัวแทนของประชาชนจริงๆอ่ะ ฝ่ายค้านจริงๆอ่ะ ผมเพราะผมไม่หวังฝ่ายรัฐบาลอยู่แล้วครับไม่ต้องมาพูดกับผมเพราะมันคนละพวกกัน นะเพราะไอ้พวกนี้มันต้องการที่จะ สนับสนุนประยุทธ์ซึ่งผมประกาศตัวชัดเจนเป็นศัตรูกับผมไอ้พวกนี้ ผมไม่ถือว่ามันเป็นพวกชัดเจนนะครับ เป็นคนชัดเจนนะ เพราะว่าถ้าใครสนับสนุนประยุทธ์ประยุทธ์เนี่ยเป็นศัตรูกับผมชัดเจนนะผม ไม่ได้เป็นมิตรกับผมแน่นอนแต่ฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยแทนที่จะออกมา เมื่อวาน ผมไม่ได้เป็นสสผมไม่มีอำนาจจะไปคุยกับใครแต่ผมอยู่ตรงนั้น หวังไว้อย่างสูงว่าไอ้สสหัวเฒ่าหัวงอกฝ่ายค้านเนี่ยจะออกมาบ้าง ออกมานอกรั้วแต่มันมายืนตรงหน้ารั้วยังไม่ออกมาข้างนอกบอกเขาแม่ผมออกใครวะแม่คุณออกอ่ะคุณน่ะมีเอกสิทธิ์ ความเป็นสสสามารถออกไปข้างนอกได้ เพราะข้างนอกนั้นคือประชาชนคือคนของคุณคือคนที่เขาสนับสนุนคุณแต่เขาไม่รู้ว่าเขาคุณน่ะคิดกับเขาอย่างนี้ ถ้าเขารู้ว่าคุณคิดกับเขาอย่างนี้เขาจะรู้สึกยังไง ทั้งที่เขาสนับสนุนคุณ ผมไม่ได้โจมตีนะเพราะผมไม่ได้บอกว่าพรรคไหน แต่วันนี้ ความขี้ขลาดความเขลาความขาดความกลัวของพวกคุณน่ะ ต่อไปนะ ถ้าประชาชนเห็นภาพชัดเจนคุณจะหมดซึ่งความศรัทธาผมบอกได้เลยถ้าตรงจริงให้ตรงอย่างที่ตัวคุณพูดจริงใจจริงจริงใจอย่างที่ตัวคุณพูดคุณอย่าตอแหล คุณอย่าสับรางไปสับรางมาสสผมตำหนิเลยนะหัวงอกหัวดำผมก็ไม่เว้นผมบอกเลยผมไม่เกรงใจหน้าอิฐหน้าพรหมทั้งนั้นน่ะสสฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยผมไม่พูดด้วยเลยเพราะคุณไม่มีค่าอะไรให้ผมพูดเลยต่อให้คุณไม่รู้จักผมมันตัวเล็กก็จริงแต่ผมหันหลังให้คุณเลยผมไม่เสวนากับคุณผมรังเกียจ ผมบอกเลยนี่ผมแค้นนะใครจะว่าผมใครจะโจมตีผมไม่เป็นไรครับแต่ผมตรงๆอย่างนี้แล้วถ้าทำตอแหลกับประชาชนอย่างเงี้ยคุณอยู่ได้ไม่นานผมบอกได้เลย โอ้ยเขาแม่ผมออกผมไม่อะไร ไม่ให้คุณออกแล้วใครมันจะออก ก็คุณเป็นตัวแทนประชาชนคุณไม่บอกให้เขาไปยับยั้งให้เขาหยุดฉีดน้ำหยุดเคลี้ยงระเบิดแก๊สเนี่ยแล้วใครจะไปบอกได้ คุณน่ะต้องไปบอกคุณน่ะต้องไปคุยกับประยุทธ์ ถูกไหม คุณจะต้องไปคุยกับคนที่สั่ง แล้ววันนี้ถ้าคุณไม่คุยจะให้ใครผมเหรอหรือใคร ความเห็นแก่ตัวคุณน่ะแม้กระทั่งความพยายามที่จะทำคุณยังไม่พยายามเลย คุณคุณยังเอาสิ่งที่ตอแหลในตัวคุณมาพูดเลยบอกว่าเขาไม่ให้ผมออก นะผมขอพูดหยาบๆไฟ อายุเท่าไหร่ผมไม่สนใจแต่ผมไม่นับถือคุณถ้าคุณการกระทำคุณนิสัยคุณพันนี้ ผมไม่รู้แหละใครศรัทธาพรรคไหนผมไม่ผมไม่สนใจแหละผมเห็นผมพูดไปตามที่ผมเห็นจะโกรธผมผมไม่ว่าหรอก แต่ว่าถ้ามันเป็นพันนี้มันเป็นสสได้ไม่นานหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ประชาชนก็พึ่งคุณ แต่คุณกลับกลายเป็นคนที่ประชาชนพึ่งไม่ได้ พอประชาชนพึ่งไม่ได้เขาก็เคลื่อนขบวนจับกลุ่มกันมาเพื่อที่จะแสดงจุดยืนที่หน้าสภา สุดท้ายแล้วเขาก็หวังให้คุณว่าเออให้คุณช่วยอีกสักนิดสักหน่อยได้ไหมไปพูดไปคุยว่าอย่าใช้กำลังได้ไหมเพราะน้องๆเข้ามาโดยสันติแต่นี่ขนาด ในสภาเขาพึ่งพึ่งคุณไม่ได้แล้วเขาก็เออ สภาช่วยอะไรไม่ได้ก็เราก็รวมกลุ่มกันดีกว่าก็แสดงจุดยืนเขารวมกลุ่มกันแล้วก็เขาเห็นว่าสภาช่วยไม่ได้พวกคุณช่วยไม่ได้แทนที่คุณจะช่วยนิดช่วยหน่อย คุณไม่ช่วยออกมาช่วยคุยก็ยังดีออกมาเป็นยืนแสดงความเป็นห่วงก็ยังดีคุณยังไม่ทำเลยอ่ะ คุณไม่ต้องไปเป็นแกนนำจับไมค์จับลำโพงแล้วไปพูดหรอกเพราะอันนั้นไม่ใช่บทบาทไม่ใช่หน้าที่คุณก็เหมือนผม ผมก็ไม่ไม่ไปแย่งซีนไม่ไปอะไรน้องๆก็คือนั่นคือบทบาทน้องๆเราอ่ะต้องให้กำลังใจ เราต้องดูแลคอยสอดส่องคอยเป็นหูเป็นตาความปลอดภัยนี่คือหน้าที่คนรุ่นรุ่นเราเขาทำไม่ใช่ไปแย่งซีนน้องอันนั้นนะไม่ควร เราทำอะไรได้เราก็ควรจะทำเนี่ยคือหน้าที่ ไม่ใช่จะไปว่าเอ้ยทำเกินไปไหมอะไรไปไหมเรื่องของเขา ถ้าเขาทำเกินตามกฎหมายกำหนดเขาก็โดนจับกุมก็แค่นั้นเราคิดอย่างนี้ที่เราคิดดีไว้สิ เราคิดแต่สิ่งดีๆไว้สิถ้าเขาทำเกินก็เขาก็เดี๋ยวตำรวจก็จับดำเนินคดีก็แล้วแต่เราคิดแต่สิ่งดีๆแต่อย่าไปตั้งคอนฟลิกต์อย่าไปห้ามอย่าไปมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมึงกับกูคิดไม่ตรงกันอย่าสิ เพราะวันนี้ทำเพื่อประชาชน